ตัวเนี้ยเราไม่ได้ทำ เราขายเป็นกระสอบใหญ่ๆเลย กระสอบละ30โล40โล50โล แล้วหลังจากที่ว่าเราไปได้เงินสนับสนุนมาจากกองทุนสตรี เราก็มาคิดว่า เอ้ย เราจะทำของเนี่ยให้มัน แบบว่าทำของน้อยแต่ให้ได้กำไรเยอะ เราก็จึงไปคิดว่าเราก็ไปค้นหาเสน่ห์ของเกลือว่า นอกเหนือจากเกลือกระสอบใหญ่ที่เขาใช้กันแล้วเนี่ย เราจะทำยังไงให้ทำน้อยแล้วได้มาก ก็พอดีไปได้งบสนับสนุนมาจากกองทุนสตรี เราก็จึงมาคิดตัวนี้ได้ ผลการดำเนินงานเนี่ยนะ ปกติอะเราทุนน้อยใช่ไหมพอเราไม่มีทุนปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่ในร้านของเราอ่ะมันจะมีเกลือครบทุกชนิด จริง ๆ แล้วคำว่าเกลือเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ชนิดเดียว เกลือมันมีตั้ง5 6 7ชนิด ทีนี้ทุนน้อยเนี่ยเราก็จะขายเกลืออยู่แค่2ชนิดก็คือ เกลือเม็ด กับเกลือป่น เราจะขายอยู่แค่นี้ เพราะเราไม่ได้มีทุนไปซื้อเพิ่ม แต่พอเราไปได้ทุนจากกองทุนสตรีมาเพิ่ม เราก็มามี ดอกเกลือ เราก็มามีเกลือรีไฟน์ที่เป็นเกลืออุตสาหกรรม ตัวนี้เขาเรียกเกลืออุตสาหกรรม อ่ะเราก็มีทุนเพิ่ม ทีนี้ยอดการขายเราก็เพิ่มขึ้น จากที่เราเคยขายอยู่เดือนประมาณเนประมาณคันรถหนึ่งอ่ะ15 ตัน เราขายอยู่เดือนหนึ่ง6 คัน6 คันคูณสิคะเป็นเท่าไหร่
5 5 30 90
ยอดขายเราก็ขึ้นไป100 กว่าตัน นั่นแหละ มันก็มียอดขายเพิ่มขึ้น พอยอดขายเพิ่มขึ้นปุ๊บ ยอดกำไรมันก็เพิ่มขึ้นตาม ตลาดของเกลือดอกเกลือเนี่ยนะ ส่วนใหญ่อะเราจะขาย เด็กๆอะเด็กๆในชุมชนของเรานี่แหละ ก็จะเอาไปวางขายใน Lazada เพราะว่ามันจะมีเด็กในชุมชนของเราอ่ะจะมีร้านใน Lazada คนหนึ่งอ่ะ2 ร้านบ้าง3 ร้านบ้าง แล้ว หลักเลยเก่าเลยน่ะเขาขายแมส แล้วเสร็จแล้วก็ไอ้หลักสูตร CBMC นี่แหละ ที่มันทำให้เราได้คิดว่าสินค้าไม่ควรจะมีตัวเดียว สินค้าจะต้องมีตัวเอกและจะต้องมีตัวรอง แล้วทีนี้ เด็กมันก็เลยมองว่าเอ้ยแล้วถ้าเราขายแมสแล้ววันหนึ่งเนี่ย ถ้าโควิดน้อยลงแล้วเราจะขายอะไร เขาก็เลยเริ่มหาสินค้าตัวรอง แล้วเสร็จแล้วเขาก็มาเจอดอกเกลือพอเขามาเจอดอกเกลือเขาก็ไปมองว่าเอ้ยดอกเกลือมันทำตลาดได้ เด็กก็บอกว่าเฮ้ยให้เราเนี่ยผลิตดอกเกลือขึ้นมา แล้วเขาก็ไปวางขายใน Lazada ซึ่งเขาก็ขายได้จริง ๆ ด้วย อาจจะว่าไม่สู้ของบริษัทใหญ่ๆได้ แต่ว่าบริษัทใหญ่ๆก็ไม่ได้มุ่งทำตัวนี้ แล้วก็ เราก็ขายผ่านเพจ เราก็มีเพจของเราก็คือเกลืออุตสาหกรรมราคาถูก เราก็จะมีลูกค้าโทรมาคุยทั้งวันแหละ เขาก็มาตามเพจเพราะเวลานี้ ในเรื่องของการขายเนี่ย ซึ่งเราจะมารอขายหน้าร้านอย่างเดียวเนี่ยแล้วก็ปากต่อปากอ่ะมันคงไม่ใช่ละเพราะโลกมันหมุนไปไกลแล้ว แล้วพอดีทีมงานของเราอ่ะมันเป็นทีมงานของเด็กรุ่นใหม่ด้วย เด็กรุ่นใหม่มันก็จะคิดวิธีการขายของเขาไปว่าเขาจะขายยังไงเราก็มีหน้าที่ว่าจะต้องดูสินค้าว่าเอ้ยสินค้าตัวไหนที่ตอนนี้ตลาดกำลังต้องการ ซึ่งถ้าตัวนี้ ก็พูดถึงปรับสภาพน้ำปรับสภาพดินในพวกของคนที่เลี้ยง ปลานิลเลี้ยงกุ้งที่จะทำให้น้ำเนี่ยมันเกิดความกร่อยเขาก็จะซื้อตัวเนี้ยไปลงน้ำเพื่อที่จะปรับสภาพน้ำเพราะว่า เกษตรกรส่วนใหญ่ก็ยังเป็น คนน้ำจืดอยู่ ก็ต้องปรับสภาพน้ำให้มันเหมาะสมกับ สัตว์ที่เขาเลี้ยง ก็ปลานิลเนี่ยเขาจะอยู่ในน้ำค่อนข้างกร่อยแต่ว่าไม่ได้จืดสนิททีเดียวถ้าจืดสนิททีเดียวเนี่ยกุ้งหอยปูปลาพวกนี้มันจะไม่แข็งแรงก็ต้องทำน้ำให้มันกร่อยก็จะได้ไม่เครียด แล้วอนาคตต่อไปไอ้พวกนี้พวกเกลือ ล้างเครื่องกรองล้างเรซินอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเกลือรีไฟน์ อันนี้จริงๆแล้วในประเทศไทยเราน่ะจะมีผู้ผลิตอยู่ประมาณสัก4ราย เพราะว่ามันเป่าจากนะมันเป่ามามันเป็นเกลือที่เป่ามาไม่ใช่เกลือที่ทำเป็นปกติเหมือนทั่วๆไป ช่องการขายของเราเนี่ย อันนี้เป็นเกลือทำปลาสลิดนะ ปลาสลิดบางบ่อที่อร่อยที่สุดเนี่ยเขาต้องใช้เกลือตัวนี้ อันเนี้ย เป็นเกลือที่สำหรับทำปลาสลิดเลย หลังจากที่เราได้ทุนมาจาก กองทุนสตรีนะคะ เราก็เอาเงินเนี่ยมาซื้อในเรื่องของกิโลแล้วก็ผ้าใบต่างๆแล้วเนี่ยที่เหลือก็เป็นทุนหมุนเวียนซึ่งทุนหมุนเวียนเนี่ยเราก็จะไปซื้อเกลือเนี่ยมากองไว้ เลยแล้วก็ในกลุ่มเนี่ยเราจะมีอยู่3คน เขาก็จะรับออเดอร์ของเขา ของใครของมันแล้วก็พอรับมาแล้วก็มาเอาเกลือจากกองกลางเนี่ยเอาไปขาย พอเอาไปขายปุ๊บเนี่ยกำไรเท่าไหร่เนี่ยอันนั้นเขาตัดเอากำไรไปเลยแล้วเขาก็ตัดเอาเงินทุนเนี่ยกลับมาคืนไว้ที่กองทุนเหมือนเดิมเขาก็เอาต้นทุนเนี่ยกลับมาแล้วกำไรส่วนนั้นเขาเอาไปซึ่ง กำไรเราจะไม่มีการแบ่งกันปลายปีเราแบ่งกันณตรงนั้นเลย ใครขายได้มากก็คนนั้นต้องยอมเราก็ต้องยอมรับว่าน้องเขาขายได้มาก เขาก็ได้กำไรมากผลประกอบการของเขาดีเพราะฉะนั้น เราก็จะวินวินกันหมด3คนไม่ต้องมามีปัญหาว่าเอ้ยมาแบ่งกำไรปลายปีไม่ต้องรอแบ่งปลายปีใครขายได้เท่าไหร่แบ่งไปเลยกำไรเอาไปเลยและเอาทุนกลับมาแค่นั้นเอง